โอ้ยเยสประชุมเมืองเหรอ
มึงก็มาดิสัตว์มึงรอ
โอ้ยเอา
เอาเว้ย
รั่วเหี้ยอะไรของมึง
ควายมึงรั่วควายมึงไอ้เหี้ย
กูมาถูกจังหวะเดี๋ยว
เฮียมาปุ๊บเปิด
พี่โน้พี่โน้อย่าเพิ่งใจ
โง่เลย
ก็แตกแล้ว
เหี้ยเออ
อะไรของมึงเนี่ย
โง่ตายดิควายตายแน่ตายปะไอ้สัตว์ตายปะเหี้ยตายปะ
มาแชร์แชร์แชร์
ได้ได้แชร์ท่าแชร์ท่าได้ได้เอาติ๊งไหม
ไอเทล FPS เท่าไหร่วะ
เอาเลย
130
ตากูกำลังจะไหลเลยเนี่ยเมื่อกี้
เหี้ยอะไร
เท่าไหร่นะ
130
โง่
150
แก๊งคุยอะไรยิ่งเล่นยิ่งกากไอ้เหี้ย
ดำ
บ้าปะเนี่ย
ว่างุย
มันเมื่อกี้น้ำตากูกำลังจะไหลเลย
ยิ่งเล่นยิ่ง
กูน้ำตากำลังจะไหลเลยเมื่อกี้
ใช่เหรอพี่ตึงเหรอ
กูกำลังตึงเลย
แต่ละตัวอย่างกากไอ้เหี้ย
เอ้ยขอยิงนาโนก่อนได้ป่ะเพื่อน
เมรี่เมรี่
กูน้ำตา
ภาพมึงจะตอบบารมีน้องกูอยู่เลยมึงจะซ้อมควยเลยมึงไอ้เหี้ย
ไอเด็กเหี้ยผมนี่
กูถามจริงนะไม่เรื่องกับน้องกูมีปัญญาประมูลรถเปล่าไอ้เหี้ยเวทอ่ะไอ้สัตว์
รั่วแล้วรั่วไปแล้ว
ภาพไอ้เหี้ย ควยเกาะบารมีน้องกูแดกอยู่เลยไอ้เหี้ย
กูยิงกูทำไมอ่ะ
ตีไป
ไม่ได้เหี้ยรูมามึงจะมีคนประมูลรถใต้เปล่าไอ้เหี้ย
ควายเหี้ยอะไรมึงควายเหี้ยอะไรมึงควายเหี้ยอะไรมึง
เด็กเหี้ยวัวลืมตีนไอ้สัตว์
มึงกับมือ
หาเด็กเหี้ยวัวลืมตีนเด็กเหี้ยตัวกากเลยมึงไอ้ปัญญาอ่อนเหี้ย
สายไฟกับปูนเขาขายกันเด็กเท่าไหร่
ฟังจังเลยว่ะเทลมีครับมี
แม่ใส่สีดำ
แม่ครับแม่แม่
ไม่ได้ใส่สีดำ
แม่แม่
สภาพไอ้เหี้ย
แม่ไปรับโทรศัพท์
เด็กเหี้ยตัวลืมตีนเลยวัวลืมตีนเลยควยปัญญาอ่อนเหี้ยถ้าไม่ได้น้องกูมา
แม่ครับแม่แม่แม่ครับแม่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 
เอ้าลูน่ามาอยู่ครบแล้วเหรอ
แม่
ว่าไงว่าไงคิระ
มีเรื่องอะไรกันเหรอครับ
เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟังแป๊บนึง
อุ้ย ร้ายใหญ่
อันนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
จอดีนะไอเทลเนี่ยนะ มันใช้สีผมเหมือนแม่
จ้าจาดี้ จาดี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่จาดี้ อ๋อเหรอจาดี้เหรอจาดี้อันนี้จาดี้อันนี้ อ๋อนึกว่าโดนเลยจาดี้
น้ำตากำลังไหลเลยฟังเขากำลังไอ้นี่
กีฬาเข้าใจผิดนึกว่ามึงจะได้เป็นได้มึงเป็นปลาแล้ว
เอ้ยตัวนี้
ใช่เหรอมีเนี่ย
นั่นน่ะหัวทองฝั่งนู้นแหละ
ไหนวะ หัวทองฝั่งนู้น
น่ะที่ยืนคู่กับลูน่า
คือใครวะ
หน้าเหมือนมึงไงตอนแรก
ไม่ใช่
ก็ได้เป็นปลาแล้ว
เอาไม่ดีเหรอเรียกพ่อสิลูก
ไอ้เหี้ยนี่
เรียกพ่อ
เรียกพ่อสิลูก
ไม่ใช่กู
เอา อย่างนี้เราจะไปเล่น LK ได้ไหมอยากอยู่กับป้า
ไม่ได้นะว่า
เบื่อผมแล้วกา
ลูกมึงเหรอเทล
เออลูกกู
เบื่อผมแล้วกา
มันเอาตอนที่มันการกลับมามันรวยเลยเว้ยมันมีกันมาประมูลอ่ะรอบเนี้ย
แล้วได้อะไรมาบอกไป
ยาจกมันมีอะไรปล้นด้วยวะ
ได้รถเหี้ยอะไรทหารเหี้ยอะไร
เจ๊งอ่ะ
ไหนอ่ะ
ก็ทำเหี้ย
ไหนอ่ะ
ได้เอาไปงานร้านอยู่อ่ะ
เฮ้ยกันร้านเอาไปปั๊ม
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ปล้นหมดแล้ว
ไหน
เฮ้ยพอเรียดีอะไรพอเรียดีอะไร
จะนี่รู้ป่ะจะนี่
1414ขอให้พอลี่หน่อยวันนี้พอลี่เจอ
เปิดโต๊ะที่บ้านอะรู้
ไหนไหนไหนมีใครให้อะไรพอลี่ไหม
ที่บ้านไม่ได้เปิดแล้วคนแทงน้อย
มันมีคนเล่นเนี่ย
เนี่ยคนนี้มีของ
น้อยหาแทงบอลแทงวาโลดีกว่า
มันนี่คนเล่นหรอก
มีน้ำส้มไหม
แต่ไม่เกลียดนะอันนี้คือเปิดสดเลยนะ
ไม่แค่น้ำส้มปะ
เปิดแบบ
เชื่อเดี๋ยวกูไปรอบนึงไอ้สัตว์ช่อง
เปิดแก๊งก็แตกแล้วแอคเคียอะไรนักหนาไว้ส้มเตน
ฟังงานนู้นเนี่ย
น้ำส้มไหน
พี่จ่ายมาเดี๋ยว
เดือด
ไม่ได้หรอมีบ้างวะ
เล่นเล่นงี้กูไม่ให้พี่กูกลับหรอกไอ้เหี้ยกากเกินเนี่ย
ดีเพชรหา
พี่เควันนี้พอลี่เจอบูไหนอ่ะปล้นอะไรมาไม่พอลี่หมดเลย
ดีเพชรหาเล่นลี่
ไม่ใช่เสียงผมครับไม่ใช่เสียงแก๊งผมครับ
ดีเพชรหาเล่นลี่ครับดีเพชรหาเล่นลี่ครับ
ไม่ใช่แก๊งผม
มีใครตีไหมมีใครตีไหม
ดาวมีโรชิไอ้สัตว์กู
แก๊งไหนติดสกิปได้ครับเอ้ยดีเพชรนะครับดีเพชรหาเล่นลี่นะครับ
ซ้อนต่อไอ้ควยก็แตก
ปากมันเฮดว่ะรุ่นนี้มีแตก
เอ้ยมีใครตีบ้างมีใครตีบ้าง
เลยมึงคิดชื่อใหม่เลยเวทของมึงอ่ะ
เหี้ย
กูกำลังน้ำตา
ไม่ได้บารมีเอลูจะถามจริงมีปัญญาเขาประมูลปะกูถามจริงนะถ้าไม่ได้บารมีเอลูมีปัญญาปะเขาประมูลอ่ะเหี้ย
ไม่หรอกทุนทรัพย์น่าจะต่ำไอ้เหี้ยไม่น่ามีนะ
ควยฟาร์มก็ไม่ฟาร์มมาไม่ทำควยเลยเหี้ยเดินเตะดินมันคงมีไอ้โง่
จากเตะปากพีเควะ
สะเทือนกูเลยวะ
อุ้ยอุ้ยนายพูดอะไรอ่ะ
แก๊งเหี้ยอะไรเล่นแก๊งกู
มาทำตัวลืมตีนเหี้ย
กูโดนด่ากูร้องไห้
สดควยเลยมึงไอ้ปัญญาอ่อนเหี้ย
อุ้ย
เหี้ยแม่งมีแต่ชื่อนี่หว่าเหี้ย
ไอ้เหี้ยยี่ดีไม่ยังเล่นนาโนเก่าอยู่เลยไอ้เหี้ย
ควยฟาร์มจะมาลั่นใส่น้องกูมึงเอ๋อไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยวอลืมตีนมึงเอ๋อไอ้สัตว์
อุ้ยฮะ
น้ำเอ๋อควยอะไรมึงไอ้เสี่ยว
เหมือนเข้ากูดูเมนเร็ว
ทำไมวะเข้าเรื่องอะไรวะ
มันบอกว่า
มันจะคนละอารมณ์
แม่งไม่มีเงินประมูลแม่งไม่มีเงินทุนทรัพย์แม่งยังใช้นาโนเก่าอยู่เลยเข้ากูทุกดอกเลยวะ
ไม่เป็นไรเทกูเด้งแค่ปะ
เหี้ย
ใจเย็นนะ
ประมูลก็มีให้ของก็มีให้สภาพทำแค่แกงทำได้แค่เนี้ยไอ้ควยสมเพศมึงไหวเหี้ย
อ่ะเมียบอกพี่เทลดิน่ะมึงหาได้รีไม่ใช่เหรอดำจะเล่นกับเขาไม่ใช่
ควยของก็มีอะไรก็มีไอ้เหี้ยทำแค่ทำไม่ได้ไอ้เหี้ยจะร้องปัญญาอ่อน
อุ้ย
กูกดใหม่จะร้องไอ้เหี้ย
โอ้ย
อุ้ย
นัดลั่นอะไรดีนะ
ไม่เอาครับผม
ดีเมหาเล่นเหรอดีเมอะ
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับ
ไม่ได้หาเล่นเหรอ
ไอ้สัตว์กล้องไรเด้ง
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับ
ไรเด้งไอ้สัตว์
ไอ้บ้านกูอิ่มจัดเลย
ไม่เกี่ยวนะครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้นะครับ
กูอิ่มกูอิ่ม
นอนอะไรมามั่นใจเนี่ย
เดี๋ยวไม่ได้ยากอ่ะ
เดี๋ยววัดเดือ
เหี้ยปลอมจะให้เหี้ยเขาคุยกันอยู่ไอ้สัตว์ตลกที่หาย
อยากเป็นพระเอกในหัวใจเธอโอ้
ไอ้เหี้ยหัวแม่งจะหมอบ
แนวเพลงด้วยมาแล้วมาแนวแบบ music ด้วย
ไปร้องเพลงให้เขาฟัง
ใครร้องเพลงวะ
มาแนว music ด้วย
เขาจะตีกันเหรอ
เราเป็นชนวนป่าวะ มาปุ๊บตีปั๊บเลยวะ
ไอเทลของจริงจัด
ฮะ แนวไหนกวางจุ้ย
ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ย
กวางจุ้ย
อ้าวไม่ใครมาคำเครียดอะไรปะ
ใจเย็นนายไม่มี
โอเคโอเค
ไม่เงียบไม่บัฟแล้วว่ะไอเทลไม่มีงานใส่แล้วว่ะ
ไม่จะตี LK ไม่ใช่หรอ
เฮ้ยแป๊บไลน์แมนโทรมา
เฮ้ยมีใครพูดว่า TLK วะเมื่อกูได้ยินนะ
อุ้ย
ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องครับพี่ไอ้ดำพูด
เมื่อกี้อะไรนะใครจะส่งจะเอา LK รวมกันเลยเหรอ
KOD ครับ KOD
KOD ได้ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ตึงว่ะ ทั้งน้อยทั้งดำเลยว่ะ
KOD อย่างเดียว
ดำมึงจะหมอบดิมึงได้เกมส้มมึงหมอบใครวะ
เบมานี่มา
KOD KOD อย่างเดียว
ไม่อารมณ์แต่ดีไม่ต้องเป็น
ใช่ผมเข้าใจก็คือ
อย่าหาไอ้อาจารย์อย่าหาตีนให้
ก็คือมันสลับกันอะคือวันนี้คนนี้หยุดใช่ไหม
เอามึงเอามึงก็โดนไปสิ
มัน คนทำมันก็ต้องเอาออก
อุ้ย เอาออกแล้วว่ะถึงขั้นเอาออกเลย
เราตีเที่ยงคืนเหรอพี่
ใช่ใช่น้อง
อันนี้ก็ถูกครับแต่
เอาบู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 
นี่บอกรู้ว่าถ้าจะไป ต้องให้มันหาของอะไรมันนี่ว่านี่สังเกตมามันก็หาของกันไวอยู่นะคนใหม่ที่มันเพิ่งแบบมาเริ่มสูตรใหม่อะไรใหม่อ่ะมันก็ตั้งใจหาของหาอะไรกันอยู่นะ
เอาดิแม่ผมร้องเหรอ ลองฟัง
มันพูดเมื่อกี้ดิเอกอ่ะ
ก็ถึงบอกว่า
คือแบบลุงแบบไม่รู้จะพูดยังไงเลยอ่ะมันบอกแล้วพี่แล้วแต่พี่อ่ะมันแล้วแต่ลุงไม่ได้เว้ย คือลูกอยากให้มันแบบเด็ดขาดอ่ะไม่ว่าจะเรื่องอะไรอ่ะ
ท้ายถ้าถามใช่ป่ะว่าถ้าปล่อยไปตอนเนี้ย
ใช่มันใช้ไม่ได้
จริงนะแต่สุดท้าย
เทวแม่กูร้องเทว
เดี๋ยว เอาจริงนะ
ถ้าให้ผมแนะนำนะ รูลองไป คุยแบบจริงๆกันดูอะนี่ยังไม่เคยเห็นแบบเรียกคุยกันแบบ จริงๆจังๆสักครั้งเลยตั้งแต่อยู่มาก็คือ
มันคุยไปแล้วไงแบน
ไม่มันไม่ใช่คุยแบบนั้นเว้ยนี่อยู่แบบนี่รู้มาตลอด
เฮ้ย
ไม่ได้แบบ
เชียร์ปื้กลับมาเล่นแล้วเหรอ
คุยกันอะไร จริงๆจังๆสักครั้งนึงเลยบอกให้นะถ้าเกิดตีตอนนี้ไปนะมันก็ หนักกว่าเดิมมันไม่ช่วยอะไรหรอกแต่ที่อยากให้ลองแบบ ไปคุยดูก่อน ลอง เชื่อดิ
มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งพี่รู้ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
คือมันจัดเลยวะ
อาวุธผมเทรดได้วันที่8นะเดือนหน้าที่8เดือนหน้าผมมาถามให้ละ
ว้า เอาเดเอาเดเอาอีกเด อีกโอกาสที่น้องกูให้อีกเด
ภาพ ภาพน่าดูขึ้นเยอะเลยว่ะตั้งแต่เปิดเงากับแบบภาพไฮ
เอาเทอีกเด
ใช่ไหมครับคุณดู
วันนี้กับวันก่อนกูไปดูมันก็27 28คนไม่ใช่หรอโอ้
เอาอีกดิมึงแบบมึงลองทำลายโอกาสที่น้องกูให้อีกดิกว่ามึงแตกแน่รอบเนี้ยกูสัญญาเลย กูเดินโยกมึงยาวๆอ่ะ
มันเอาคนออกสล็อตเลย26วันนี้มา24
ไม่ได้ยิน
วันนี้มากี่คนอ่ะ
24 24
สล็อตมีเท่าไหร่อ่ะ
26
กูสัญญาเลยด้วยนะเมื่อกี้ กูสัญญาเลย
พี่ให้เวลาเดือนหนึ่ง เวท
นานจัง
แหลมอีกแล้ว
นานมากเลย
เอาแล้วไม่จ่ายมาแล้ว
งานแหลมอีกแล้ว
พี่เอพี่ก็บอกพวกมันไปเลยว่าเดือนหนึ่ง point แบบ เอาวาง point ให้มันหนาก็บอกมันไปถ้าเกิดไม่ลงไม่ได้เลยอันนั้นนะก็คือถ้ามันทำไม่ได้ก็คือไม่ต้องมาอะไรกันแค่นั้น
เดือนหนึ่งพร้อมทุกอย่าง
ทำไม
อาวุธนาโน
ใครมีเรือบินได้ปะ
ทำไมหน้าผมแปลกๆวะ
ใครมีรถบินได้ไหม
ไม่ เขาไม่ได้สาบานนะเขาสัญญานะ
ทำได้ไหมเดือน
เมื่อวานนี้ยังเห็นภาพอยู่เลยนะมันก็มีทรงไม่ใช่แล้วหรอจีเมื่อวาน 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย
พวกกูที่มาใหม่อะมาครบทุกคน
ไม่มีใครมีรถบินได้ไหม
สล็อตมี26มา24คนก็ได้อยู่นะถือว่าได้อยู่นะ ดี โดยมันเป็นเรื่องปกติของว่า แต่ที่เขาต้องการก็คือเขาต้องการให้ พวกพี่อ่ะ boost ของ boost อะไรมาตลอดได้ run แอร์ run อะไรตลอด
มัน boost ตลอดพี่แปนมันไม่ใช่ไม่ boost ไว้พี่มันก็ดันมาตลอดเลยพี่ไม่ใช่ไม่ทำอะไรเลยอะปืนก็ดันให้คนใหม่ตลอดปืนสี่กันไปหลายคนแล้วพี่ไม่ใช่ไม่ดันไว้พี่
เขาให้เวลามึงเดือนหนึ่งเนี่ยมึงก็ ทำให้เขาเห็นว่า
พี่เอกว่าไงครับพี่เอก
ไม่รู้ที่น่าจะบ้าอีกเปล่า
แก๊งกูสล็อต30ไม้20ไม่เห็นบ่นไม่ใช่ไม่เห็นบ่นนะบ่นจนไม่รู้จะบ่นยังไงแล้ว
ครับพี่
จะออกแก๊งบ้างแต่ละอย่างแก๊งเรา
ไอ้เกอร์ มึงรู้ไหม ว่าทุกแก๊งในประเทศตอนเนี้ยมีแต่คนอยากได้ตัวไอ้รูอะ มึงรู้ไหมกูไม่รู้ว่าพวกมึงรู้ไหมนะเรื่องเนี้ย มีแต่คนอยากได้ตัว MKK ก็อยากได้มีแต่คนอยากได้ตัวไอ้รูแต่ตอนเนี้ยที่มึงทำกันอะกูรู้ว่ามึงพยายามในจุดของมึงเว้ยแต่มึงลองนึกใน part ที่ว่าไอ้รูมันเต็มที่กับพวกมึงแค่ไหนวะ ตอนมันอยู่ในแก๊งกับพวกมึงอะ มันทุ่มทุนกับพวกมึงแค่ไหนวะ
ผมเข้าใจ
รถประมูลมันก็หาให้อะไรมันก็หาให้ ไอ้เหี้ยกูเข้าใจเลยว่ามึงดันอะไรกันช้าทำอะไรกันช้าแต่สุดท้ายอะ มันต้อง กระโดดขึ้นมาให้ได้มากกว่านี้ป่าวะ รถก็หาไว้ให้แล้วอะไรก็หาไว้ให้แล้วของก็มีให้ มีเสิร์ฟมึงทุกอย่างเลยนะเว้ย มึงไม่รู้วะ ตอนนี้ที่มึงเป็นอะกูแค่รู้สึกว่าแม่งไม่ได้เหมือนแบบอยากให้รู้อยู่อะหรือมึงแค่คิดว่ายังไงมันก็กลับไปเหรอหรือว่าไง
ผมเข้าใจใน part ที่พี่เคสจะสื่อนะครับผมเข้าใจพี่แต่
มันเกอร์มันก็น้องในแก๊งเก่ากู
มัน active กันแล้วพี่มันคนสุดท้ายคนที่ไม่มาก็คือหน้าเดิมๆพี่มันไม่มาก็ทำอะไรไม่ได้อะพี่เข้าใจใช่ไหม
คนดูลำดิน้อง
ก็มาหน้าเดิมๆอย่างเงี้ยครับ
ถ้าไม่มาคนดูก็ลำดิ
พยายามแบบ แบบไม่คิดอะไรคิดเล็กคิดน้อยหรอกถ้าคนไม่มา ผมไม่ชอบหรอกแก๊งไม่ run อ่ะ สุดท้ายอ่ะผมอยู่ที่นี่ผมก็ต้องเต็มที่อ่ะผมก็เต็มที่ให้ตลอดเว้ย ทุกอย่างมันพยายามกันทุกคนแหละพี่อันนี้มันก็เพิ่งเริ่มแบบเริ่มมากลับมา run กันช่วงนี้ก็ต้องหาเพิ่มอีกพี่มันพยายามกันอยู่ครับช่วงเนี้ย ผมเข้าใจในมุมมองพี่รู้ support ทุกอย่างพี่รู้ให้ทุกอย่าง มีอะไรให้ช่วยหมด แกช่วยทุกอย่างแก support ทุกอย่างเลย
ไอของที่ support น่าจะไปอยู่ในตู้มั้งที่คนออกแก๊งไปอ่ะ แล้วยึดไปอ่ะ
มันมีอยู่พี่มันมีแบบ นั่นแหละครับผมก็ทุกคนเขาตรงเนี้ยมันก็พยายามกันอยู่พี่มันไม่ใช่ไม่พยายามเว้ย มันทำกันอยู่เว้ยตอนเนี้ย พี่เคซี่เข้าใจใช่ไหมครับ
ใช่แต่มึงก็ต้องทำให้มันเห็นอะตอนเนี้ย กูเข้าใจมึงแต่สุดท้ายถ้าไอ้รูไม่เห็นมันก็ไร้ค่าหรือเปล่าถูกไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละก็อย่างที่มึงคุยกับไอ้รูอะที่รูบอกเมื่อกี้มึงทำได้ไหมล่ะ
พี่เอกว่าไงครับพี่เอก
ได้หมดเอา
อะไรนะพี่
ได้หมด
ได้หมด
พี่รู้อยากเห็นอะไรบ้าง
มันทำอยู่เว้ยแต่พี่รู้อ่ะเอามาตีใช่ป่ะไอโฮมมันก็ไม่โอเคแต่ตรงเนี้ย เพิ่งเริ่มทำเมื่อวานเนี่ยสองวันที่แล้วเนี่ย
ผมก็ไม่ค่อยโอเคนะเพราะผมมาใหม่เหมือนกัน เพราะว่าจะมาพูดถึงเรื่องของที่ให้มา ไม่ได้รู้เรื่องด้วย
รับซื้อเคี้ยวกุดสีดำครับ
ที่30เอาสล็อตออกเหลือ26จะเอาไอซันไอเลียวเข้า2แต่มันติดคูดาว
ไม่ คือฟังผมนะฟังผมนะคือของที่ให้มาคนแม่งเปลี่ยนบ่อยชิบหายเว้ยผมเอาของแก๊งของตัวเองทั้งเงินผมเนี่ยผมไม่เหลือที่อะไรแล้วเงินตัวเองยังติดลบอยู่เลยตอนเนี้ย พี่จะบอกว่าผมไม่ทำอะไรได้ไงวะ คนผมก็หาชิบหายนอนก็นอนเช้าทุกวันนาโนผมก็ซื้อแจกแม่งเนี่ยผมไม่ทำได้ไงวะ
ใช่มันไม่ได้ทำปุ๊บ
พี่คิดอะไรอยู่วะพี่รู้ฮะ
เฮ้ยเอาไอ้นี่ส่วนโหไม่พอใจนะ
นอนเช้าทุกวันนะตี 3ตี 4พี่บอกว่าผมไม่ทำอะไรเลย
อันนี้พูดนี่
ก็หา
โหไม่พอใจนะ อันนี้พูด
ใช้เวลาพี่
แล้วเซตใหม่ก็เพิ่งรวมไม่กี่วันเพิ่งซ้อมได้2 วันพี่บอกว่าพวกผมโง่เหรอ
อ้าวโหไม่พอใจนะผมเด้งดิ
พูดนะไม่เคยพูดนะว่าพูดว่าโง่
ผมเด้งดิ
พี่เคยพูดเหรอ
มึงต้องคุยกันด้วยเหตุผลเว้ยมึงอยากคุยกันด้วยอารมณ์
ใจเย็นพี่โอ๊ค
พี่ก็ดูพี่ดูทำกับผมดิพี่
เออ
เล่นร้านอยู่อยู่มาแทงผมพี่บ้าหรือเปล่าปกติก็เล่นกันปกติอันนี้มาต่อยที่นี่ก็มาด่าผมแม่งฟอร์มคุยอะไรก็ไม่รู้
แล้วมึงเหี้ยอะไรบ้างคุยอะไรบ้างตัดมึงคุยอะไรบ้างคุยอะไรบ้างคุยอะไรบ้างคุยอะไรคุยอะไรคุยอะไร
คุยดีๆคุยอะไรมึงไอ้เหี้ยเสี่ยว
มึงกับเป็นคุยอะไร
มึงไม่ต้องคุยอะไร
คุยอะไรแล้วมึงอะเป็นคุยอะไรถ้ามึงก็
คุยอะไรพูดดิพูดดิพูดดิมึงพูดดิพูดดิพูดดิมึงพูดดิมึงพูดดิมึงพูดดิเป็นคุยอะไรพูดดิพูด
เหี้ย
คุยอะไรพูดดิ
เก่งมาทำเอง
ใหญ่มึงไม่มีทางทำได้หรอกไอ้โง่
เธอจะเงียบปากทำไมล่ะเขาโดนด่าเนี่ย
ฮะไอ้เหี้ยมาดูว่าไอ้สัตว์นะ
พี่โอ๊คพอแล้วพี่โอ๊คพอแล้วพี่โอ๊ค
เป็น
ก็มึงเป็นคุยอะไรล่ะ
มึงอยากเรียนจะขาดวายโง่
พี่โอ๊คพี่โอ๊คพี่โอ๊ค
พี่เวทพี่เวทอย่าตีกันเลยนะพี่
ไอ้เหี้ยปลอม
พี่โอ๊คพี่โอ๊ค
พยายามมึงยังไม่ได้พึ่งน้องกูเลยมึงจะมาอ้างที่อะไรมาแทง
บอกก่อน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 
พี่โอ๊คพอพี่โอ๊ค
คุยอะไรมึงไอ้เหี้ยสภาพเหี้ยหมาโดนล่ามโซ่อย่างมึงไงคุย
เหี้ยคุยปลอมคุย
คุยอะไรมึงฟอร์มคุยอะไรมึงฟอร์มคุยอะไรกูยืนด่ามึงด้วยมีคุยอะไรป่ะกูยืนด่ามึงด้วยมีคุยอะไรป่ะไอ้เหี้ยมีคุยอะไรป่ะไอ้กระจอกมีคุยอะไรป่ะมีคุยอะไรป่ะ
แล้วมึงเป็นคุยอะไรป้า
มึงตีกูมึงตีกูดิมึงก็ตีกูดิเสีย
พี่พอ
พูดเล่นนะคะพูดเล่นเลย
เด็กเหี้ย
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้วขอโทษครับ
อยู่ไอ้เชี่ยเบรกไม่อยู่ไอ้สัตว์
ที่แม่งลามปลาย
บอลทำสายหัวแก๊งวะกูสงสารหัวแก๊ง
เชี่ยแม่งมันว่ะ
พี่โหพอนี่หมายถึงชื่อคนหรือชื่อแก๊ง
มึงฟังนะถ้าไอ้รูไม่ได้มาขอกูอะ กูไม่มายุ่งกับมึงหรอกไอ้เหี้ย
กูว่าที่ว่าบอกให้แก๊งเราพอเนี่ย
พี่โอ๊คอย่าเพิ่งชุบได้ไหมครับขอจะชุบ
ไอ้รูไม่ได้มาขอกูไว้กูไม่มายุ่งกับมึงหรอกไอ้เหี้ยแก๊งอย่างมึงอ่ะ
โอ้คุยมึงอะตัวเลีย
โอ้โหตัวเลียคุยแหละสภาพคุยตัวเลียอะไรมึงตลอดที่มึงอยู่ก็ของเก่ากูครับไอ้โง่มึงฟอร์มคุยอะไรตลอดที่มึงอยู่ก็ของเก่ากูครับไอ้ปัญญาอ่อนมึงฟอร์มคุยอะไรมึงไอ้เตียวมึงจะบ้าอะไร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 มึงถามน้องกูเปล่ามึงถามน้องกูเปล่ามึงถามน้องกูเปล่าใครเลียเอามึงถามน้องกูเปล่ากูถามเนี่ยมึงถามดิมึงถามน้องกูเปล่าใครเลียมึงถามดิมึงถามดิมึงถามดิกูเลียเปล่ามึงถามดิกูเลียเปล่าไอ้ตา
นกว่ามึงอีก
เอ้าเฮ้ย
คุยไอ้เหี้ยมึงจะฟ้องคุยเลยมึง
เก่งชิบหาย
เอ้ากูเก่งอยู่แล้วครับกูเก่งอยู่แล้วกูไม่ต้องขิงกูก็เก่งกว่ามึงไอ้เหี้ยกูเก่งกว่ามึงแน่ๆ
พี่เคซี่พอพี่เคซี่พอได้ไหมครับพี่เคซี่
พี่โฮป
ไม่เป็นไรนะไม่
ตอนกูอยู่กับพี่กูดีกว่ามึงทุกอย่าง
ไม่เป็นไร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 
ไม่เป็นไร Happy birthday Happy birthday
เฮ้ยแบล
ถือว่าเป็นวันเกิดกูนะกูเลยใจเย็นถือว่าเป็นวันเกิดกูนะ
วันเกิดขอขวัญวันเกิด
ถือว่าเป็นวันเกิดกูนะกูเลยใจเย็น
ไม่ตีนะไม่ตี
ถ้าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดนะกูลั่นละ
ขอไปคุยก่อนก่อนนะพี่เคซี่แป๊บนึง
ไม่เอา
ได้ได้เลยพี่ไม่ว่าอะไรเอาเลยเอาเลยเด็กมันอยากลั่นปล่อยเด็กมันลั่นไปเถอะ
กดใช้เพจไม่ได้วะทำไมกดใช้เพจไม่ได้วะ
บัตรแก๊งโดนเอาออกเหรอ
ฮะ
สัตว์จะรั่ว
อะไรวะบอล
อยู่พวกอยากจะลั่นนี่
เกินตัวเปล่า
แล้วโอ้มาไม่ทัน
ก็มาด่า
มึงลองกดดิโจ
นี่ไง
เอ้าเชี่ยโดนเอาออกแก๊งเหรอ
เดี๋ยวกูถามให้
โดน
เฮ้ยระบบเมืองกดเพจไม่ได้เหรอวะตอนเนี้ยเป็นไรวะ
โดนเอาออกแก๊งสองคนเลยเหรอ
แต่มีคนลอง test กดยาใหญ่
มาปั๊มยาดิ
ทำไมกูกดไม่ได้อะ
นี่มีคน test เต็มเลยกีฬาก็กดได้กัน
โอ้โดนเอาออกแก๊งแน่เลย
ใส่ชุดแก๊งทำไม
แจ้งไปนะ
กดแจ้งไปนะ
เอ้าทำไมกูเอา แม่แม่ร้องนะตรงเนี้ย
รับ
ถ้าเราไปบอกเขาอยู่เราไปบอกเขา วันเกิดผมแล้วครับ อย่างนี้มันจะนี้ไปบอกว่า แม่ไม่เป็นไรครับแม่ ไม่เป็นไรนะครับ
สงบสติอยู่
กูกดเพลงไม่ได้วะ
มึงรู้ออกแก๊งกูกดได้นี่หว่า พี่มาเฟียพอลลี่เป็นไรอ่ะ
นายอ่ะเป็นไรอ่ะ นายไม่อาบน้ำคีรารู้เปล่าคีรา คีรานายไม่ยอมอาบน้ำวันนี้คีราพอลี่พูดเป็นร้อยรอบอ่ะคีรา
หัวทั้งเมียเลย
ว่าย
คีรา
ไม่ใหญ่แบบ
ว่าย
ใครวะเธอตัดอ้อยอ่ะ
ไอโจทำไมวะ
ใครนะใครนะ
ไอโจไอโจ
อ๋อไอ้เหี้ยกูว่าเสียงคุ้นชิบหาย
รู้จริงเนี่ยเราส่งคลิป
ไอโจ
ให้กันอามพูด
เรื่องเกิดเพราะอะไรวะ
พี่แคปให้ดูไหมคลิปอาหาร
กูก็ไม่รู้
พี่โจยังเอาแล้วแต่นะจะขายกันเองไม่ขายกัน
ปลอบใจ
ปลอบใจแล้ว
กีฬา Happy Birthday มีความสุขมากร่างกายแข็งแรง
กูไปเตรียมวุฒิจะแต่อย่าอยู่นี้ก่อนวะ
เฮ้ย เรื่องคือละ
อย่าอยู่นี้ก่อนวะ
อีก2 นาทีไม่ใช่เหรอ
สุขสันต์วันเกิดไอ้เหี้ย
เอาเทลเอา
กูเปิดวันเกิด
เทล
เทลอย่าเปิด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 
คนมันเยอะนายนายคนมันเยอะมันเกรงใจเขานายนาย คนมันเยอะนายไปที่อื่นไปที่อื่นไปที่อื่นดีกว่า
พี่ดูหน้าดิเขาวิ่งหนีแล้วเนี่ย
อยู่หนาแม่งเลย
Happy Birthday ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Happy Birthday กีฬามีความสุขมากร่างกายแข็งแรง
ไอพี่เทลพี่เทลนายไม่อาบน้ำพี่เทลพี่เทลหนูพูดเป็นร้อยรอบอ่ะ
Happy Birthday กีฬามีความสุขมากร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองขอให้ปีนี้มีสาวเยอะ
ๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้กีฬามีความสุขมากไอเทลมึงแล้วแต่นะ คนรีบพูดมั่วเว้ย
ดีมันไม่มีเพน
กีฬามีความสุขมาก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 
ขอบคุณครับขอบคุณ
กีฬามีความสุขมาก
ถ้ามึงยังไม่เลิกตีกูจะเอารูปคลิปที่มึงส่งสาวให้กูเนี่ยลงเฟซบุ๊กแล้ว
ขอบคุณครับคนดูขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมาแล้วอ่ะพี่โจ
อ่อนจัด
เนี่ยดูเป็นนี้อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับนายครับครับนาย
บอกว่ารู้ไม่รู้เลยเหรอไอ้นาย8 โมงมันชอบทำอะไร
กูชอบขอดูบัตรสาวชอบไปหาสาวไปเรื่อย
ไปเตรียมวุฒิไม่ใช่ไปเตรียมวุฒิดีกว่าไปเดี๋ยวเราค่อยกลับมา
ดูก่อนดิดูให้จบก่อนดิ
โอเค
ดูให้จบก่อน
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณกันครับขอบคุณนะครับ
เฮ้ยเธอชุบเขา
นายท่าไหว้มันท่าไหนวะนาย
ท่านี้นะหนูมีเยอะเลยหนูมีเยอะเลย
ไม่ใช่แบบไหว้แบบดีๆอ่ะที่ไม่ใช่น้ำมันสเตย์อ่ะนายมาดูพอลลี่ดิ
พอลลี่เป็นอะไรนักหนาวะเดี๋ยวเตะปากเลย
ฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรนะ
อยากเตะปากคนเมื่อกี้พูดผิด
พูดในวงเลยโหไม่เอาครับอายคน
ถ้า มันเอ้ยเอาเธออย่าเพิ่งตีเขา
กูปั๊มเพนไม่ได้นาย
เธออย่าเพิ่งตีเขามันกดท่าไม่ได้
ไอ้เฮียแบ็คมึงพูดเฮียอะไรวะไอ้แบ็ค
แป๊บนึงนะ มันมีท่านี้ท่านี้นี่ท่านี้ก็ดีนะ หนูไม่ได้กลับพี่นะท่านี้
นี่กูเอาเพนแล้ว
ท่านี้ไหม109
หนึ่งเท่าไหร่นะ
109ดูน่าจะดีสุดละกับท่าสวัสดีอะ
แต่เพจนี้ปั๊มได้ไอ้โจกูโดนออกแก๊งเหรอวะ
กูไปถามสภาให้
ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับขอบคุณครับไม่มีท่าที่ดีกว่านี้ท่านี้ท่านี้ท่าเลขอะไรเลขอะไร
249 249
ไอแบร์เบอร์อะไรอ่ะ
ขอบคุณครับผมอายุ
เวลากูช้าประมูลต้อง2 นาทีวะ
ผมอายุ20แล้ว
ครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับพี่โจ
อายุ20แล้วครับอายุ20แล้ว
พ่อมึงอะมันเกิดมันใช่ไหม
อ๋อมันเกิดกีฬา ทำไมกูติดลบวะ
เอาท่าก่อนอันนี้อีกอันนึงอ่ะอีกอันนึงอ่ะ
อีกอันนึงเหรอ
8 5 4 4 9
ใน history ดิ history อ่ะ
ถ้า248เอ้ยไม่ใช่ว่ะ5109พี่คิระ
ไม่ใช่อีกอันนึงที่มันก่อนอันเนี้ย219อ่ะ
นี่ไงนี่ไม่ใช่เหรอคะเนี่ย
คีระแม่เราเป็นอะไรเนี่ยคีระ
ที่มึง218หรือเปล่า
แล้วก็มีท่านี้มีท่ากลับ
ไม่ใช่อีกอันนึง
คีระ
นี่เหรอ248นี่เหรอ
อีกนานปะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
เอา249
แม่ร้องไห้ไป
เป็นไรวะ
249เป็นอันนี้
มาดูดิมาเรเบลโรงพยาบาลดิ
ถึงโอ้โหมึงไปไม่บอกกูอีกแล้ว
สมายโดเนตมา 1,000 บาท
ขอบคุณครับพี่ตมายขอบคุณครับ
Happy Birthday ครับน้องจริง
ขอบคุณครับพี่ตมายขอบคุณครับ
ฮัลโหลไหมกูโดนไป100,000ไม่ขึ้นวะ
มันเขียนว่าอะไรยอดเงินไม่เพียงพอปะ
วงเงินของคุณได้แค่วัน50,000โอ้โหเฮ้ยเสียดาย
เสียดายวะเอา50,000กว่าก็ได้นะ
ชอบโอนทีเดียว
โอเคโอเค
พี่เงินแดงมาเด็ดเท่าไหร่นะ
เดือน5เลย6
หาเช่ารถบินด้วยมีใครขายเปล่าวะมีใครปล่อย
มึงจะเช่ารถทำไมมันจะมี story เหรอ ก็ตรงนู้นเขาเคลียร์อยู่
เช่ารถบินกูจะขายปลา
คนดูน่ารักจัดเลยว่ะ พอเอาเข้าจริงก็น่ารักเหมือนกันนี่ว่ะ
มันก็ไม่เห็นสิ่งที่
โอ้วันนี้รับยอด48ชั่วโมงเลยเหรอ
ถ้าจะคุยอ่ะคุยแบบที่ผมบอกก็ได้ผม
อยากมีแบบนี้บ้าง
มันทำมาอะไร
นั่งระบายอะไรเงี้ย
อะไรนะ
อยากมีแบบมานั่งบ่นแบบนี้บ้างคุยเหนื่อยชิบหายคนไม่มาเหี้ย
ทอนนำโดเนตมา 85
ขึ้นละ
บาท
100,000
ต้นน้ำ
HBD นะครับพี่คิระมีความสุขมากๆนะครับอายุ 20 ลิงขอให้เจอแต่เรื่องดีๆนะครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยังไม่รับเพื่อนในโรบล็อกเลย 5,555
ไม่ได้เล่นเลยครับน้องขอบคุณครับขอบคุณครับน้องต้นน้ำ85 บาทขอบคุณครับ ไม่ได้เล่นเลยครับน้องช่วงนี้ไม่ได้เล่นเลยครับ
มึงไป ใจเย็นหน่อยไปโฮปไป แล้วก็เรื่องคุยเรื่องอะไรเดี๋ยว
ไม่ ตอนนี้เขาจะอยู่ไม่อยู่อยู่ที่เขาแล้วเว้ยเพราะว่าพวกเรารันเต็มที่แล้วตอนเนี้ยวินาทีเนี้ย
มึงทำของมึงอ่ะถูกแล้วโฮปมึงไปทำหน้าที่มึงต่อถูกแล้วแต่มึงแค่เวลาคุยกับเขาก็ คุยด้วยเหตุผลก็ได้ไอ้เหี้ย
โอ้เหตุผลมันมีที่ไหน จะเอาเหตุผลใส่มันทำไมอ่ะ
เออมึง
เกิดถ้ามันเดินมาถามดีทำไมแก๊งไม่รันอย่างเงี้ยผมจะไปด่ามันหรอพี่ถูกป่ะ
มึงก็ไม่ว่าเขาจะพูดไงมึง
อะไรก็ไม่รู้
มึงก็แค่อธิบายไปเองไอ้เหี้ยมึงอธิบาย
มันจะมาเหตุผลอะไร
มึงตัดไปเลย ไม่ว่าใครจะไม่มีเหตุผลไม่มีเหตุผลมึงพูดด้วยคำว่าเหตุผลอ่ะเดี๋ยวเรื่องมันก็จบเว้ยไม่งั้นเนี่ยมึงใช้อารมณ์เนี่ยเดี๋ยวเรื่องมันบานปลายเว้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พานุวิทย์ donate มา 20 บาท Happy Birthday นะครับพี่ชาย love มีความสุขมากๆนะครับพี่ love
ขอบคุณครับน้องพานุวิทย์ขอบคุณครับน้องรักพี่ <coughs> เป็นไงมึงวะ จบยังวะ